学第14课。今天已经是1月13号了。今天已经是1月13号。วันนี้วันที่ 13 เดือนมกราคมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่ 14 หัวข้อเรื่อง花是谁送的花是谁送的ดอกไม้นี้ใครเป็นคนส่งให้นั่นเอง เฮ้ย ผู้หญิงหลายๆคนคงอยากมีใครสักคนส่งดอกไม้ให้ใช่ไหม โอเค เราเลยมีภาพประกอบมาเป็นรูปนี้นะ เราชื่อกับดอกไม้ชู่หนึ่งช่อหนึ่งนะคะ อ่ะ之前我们学生词ก่อนหน้านั้นเราจะมาเรียนคำศัพท์ก่อน生词แปลว่าคำศัพท์所以你们打开书95页65页65页หน้าที่65นะคะนะเล่มหนังสือเนาะอ่ะชูชูอันนี้นะมันจะเขียนคล้ายๆเหมือนอ่านคล้ายเหมือนชู่ชูแต่ดูดีๆนะมันอ่านว่าจิ้วจิ้วแปลว่าลุงหรือน้านั่นเองนะคะจิ้วจิ้วคำต่อไปเจินเมอเจินเมอเสี่ยงเซ่อเสี่ยงเซ่อเสี่ยงเซ่อแปลว่าอัลบั้มรูปนะคะเสี่ยงจีแปลว่ากล้องถ่ายรูปเสี่ยงเซ่อแปลว่าอัลบั้มรูปคุณคุณ最近最近但是但是坚持坚持利息利息疲倦疲倦惊喜惊喜吻吻心心声音声音节节感动感动我们再读一遍พวกเราจะมาอ่านคำศัพท์ของวันนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ แต่ให้นักเรียนไปหาคำศัพท์เองนะ ไม่งั้นเนี่ย การบ้านของนักเรียนทุกวันคือการท่องคำศัพท์ซึ่งเป็นเรื่องปกติของการเรียนภาษาจีนอยู่แล้ว เพราะเป็นภาษาไม่ใช่ภาษาแม่ของเราถูกต้องมาเป็นภาษาที่3ดังนั้นเราต้องท่องคำศัพท์ถูกต้องไหมคะอ่ะจิ้วจิ้วเจินเมอเจินเมอเสี่ยงเซ่อเสี่ยงเซ่อใครพอจำได้แล้วเวลาเห็นตัวจีนนะลองท่องออกมานะคะ จะได้รู้ไงว่าสิ่งที่ตัวเองจำได้ถูกหรือผิดอ่ะคำนี้คุณคุณจุ้ยจิ้นจุ้ยจิ้น 但是但是坚持坚持力气力气疲倦疲倦惊喜惊喜文文心心声音声音节节感动感动ตอนนี้เราจะมาเรียน课文ตอนนี้เราจะมาเรียน课文นะคะ อันนี้อยู่หน้าที่64นะ อยู่ด้านตรงข้ามกัน วันนี้เราจะมาเรียนแค่2หน้านี้นะคะ ใครที่ อ่านพินอินไม่ออก เขียนตัว อ่านตัวจีนไม่ออก ให้นักเรียนเขียนพินอินไปไว้ตรงนั้นนะ เพราะว่าเราจะมาอ่านกันบ่อยๆ เวลาเราช่างเคอหรือเรากลับมาเรียนที่ห้องเรียนอีกครั้งหนึ่ง จะได้อ่านตามเหล่าสื่อทัน เพราะเหล่าสื่อจะปล่อยให้นักเรียนทุกคนอ่านเอง อ่านเองนะ อาจจะสุ่มเรียกให้ใครอ่านก็ได้ เพราะทุกคนต้องเรียนพร้อมกันอยู่แล้วเนาะ ในการออนไลน์ เนี่ยมันคือการเช็คเลยว่าใครเรียนแล้วบ้างหรือใครยังไม่เรียน เริ่ม最近张老师身体有点不舒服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 หรือ舒服ก็ได้นะ ช่วงนี้จ้างเหล่าชื่อร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรงมาก但是他每天还坚持ยังพยายาม来就向上课ยังพยายามที่จะมาเข้าเรียนหรือเข้าสอนนั่นเอง今天上完了วันนี้เข้าเรียนเสร็จแล้ว他觉得身体一点力气没有疲倦的回到办公室ร่างกายเนี่ยรู้สึกไม่ดีและไม่มีพลังงานไม่มีแรงที่จะพาตัวเองนะคะกลับมาที่ห้องพักครูด้วยซ้ำ忽然他看见桌子上摆着一道束鲜花ทันใดนั้นเขาก็เห็นหันไปเห็นบนโต๊ะนั้นมี ดอกไม้สดอยู่กำหนึ่ง ไม่มีใครส่งให้เขาใช่ไหม แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ ถ้าจิ้งสีเตอป่าหัวหนาชีไหล หยิบดอกไม้นั้นขึ้นมาป่าหัวหนาชีไหลหยิบขึ้นมาเหวินเลเหวินดมแล้วดมอีกสิ้นเสียงในความคิดก็คิดว่าเจ้าชื่อเฉยซ่ง的呢ใครเอาดอกไม้มาให้这时候他听见门外有嘻嘻沙沙的声音ได้ยินเสียง嘻嘻沙沙的声音แล้วไงต่อ回头一看หันหลังกลับทันทีเพื่อดูว่า 门口挤满了他的学生มีนักเรียนอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะกำลังแอบอยู่他们大声地说พวกเขาพูดเสียงดังกันว่า老师您辛苦了您辛苦了张老师感动老师คุณดูเศร้ามากจาง老师รู้สึกประทับใจ感动รู้สึกถึงแบบรู้สึกซาบซึ้งได้ว่า流下了眼泪流下了眼泪เป็นไงเรื่องนี้บอกว่านักเรียนนี้ดีหรือไม่ดี น่าจะดีถูกต้องไหมเขาส่งดอกไม้เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะช่อช่อหนึ่งให้เหล่าชื่อผ่านการวางไว้บนโต๊ะ เพราะคุณครูเนี่ยรู้สึกไม่แข็งแรงร่างกายของคุณครูไม่แข็งแรงเด็กๆก็ทำตัวได้น่ารักมากๆเพียงแค่มอบดอกไม้สดให้กับคุณครู คุณครูก็รู้สึกประทับใจแล้วก็เลยเกิด น้ำตาออกมาน้ำตาก็เลยไหลออกมานะคะด้วยความรู้สึกดีที่นักเรียนยังนึกถึงอยู่ จางเหล่าชื่อ感动得流下了眼泪นะ โอเควันนี้เราจะไม่มีการบ้านวันนี้เราจะไม่มีการบ้านเพราะอะไร เพราะเราต้องท่องคำศัพท์ที่วันนี้เราเรียนไปแล้ว แล้วก็ วันที่15 15เราจะมาเรียนคำศัพท์ที่เหลือแล้วเราจะเริ่มใช้เรียนสีเซอร์นะคะ ก่อนที่เราจะเรียนก่อนที่เราจะปิดเราจะอ่านอันนี้อีกรอบหนึ่งอ่านอย่างเดียวไม่พอไม่มีคำอธิบายใดๆทั้งสิ้น เริ่ม最近张老师身体有点不舒服，但是他每天还坚持来学校上课。今天上课完了课，他觉得身体一点力气没有，疲倦的回到办公室。忽然，他看见桌子上摆着一大束鲜花。他惊喜地把花拿起来，闻了闻，心想ก็ได้หรือ心里ก็ได้这是谁送的呢？这时候他听见门外นอกประตูนะ门外有嘻嘻沙沙的声音，回头一看，门口挤满了他的学生，他们大声地说：“老师，您辛苦了。张老师感动得流下了眼泪。OK，今天我们已经学完到这儿，你们应该学生词，学生词อย่าลืมเรียนคำศัพท์นะคะ ที่วันนี้เราเรียนไปเนาะ所以我们在上课15号เราจะกลับมาเรียนอีกทีหนึ่งวันที่ 15 ใครยังไม่ส่งการบ้านเราซื้อมีรายชื่ออยู่นะว่าใครส่งแล้วบ้างและใครยังไม่ส่ง รอบหน้าเราซื้อจะมาแจ้งรายละเอียดหน้า PowerPoint ตรงนี้เลยว่าใครยังไม่ส่งจะมีการแบบโหทำไมเพื่อนเรายังไม่ส่งเกิดขึ้นนะ ใครรู้ว่าเพื่อนยังไม่ส่ง หรือใครรู้ว่าเพื่อนยังไม่ได้ฟังคลิปสอน รีบไลน์หาเพื่อนหรือรีบโทรหาทันที โอเคไหมอย่าเพิ่งเดินทางไปหาเพราะตอนนี้โควิดระบาดอย่างรุนแรงมาก ให้ทุกคนอยู่บ้านเพื่อรักษาระยะห่าง โอเค今天我先说再见。